เดี๋ยววันนี้นะ เราจะสอนวิชา MSN 101 รับรองถ้าเล่นเป็นเนี่ย เนมติดใจชัวร์เชื่อเรา มาลองดู นี่เริ่มจากสมัครเมลก่อน เนมลองตั้งชื่ออะไรก็ได้ ลองดู ทำไมต้อง MN อ่ะ นี่ทำงี้ มา ตรงนี้ ติ๊กอันนี้ไปแล้วก็นี่ลงมา ยืนยันไปเลย แค่นี้เอง เดี๋ยวเรามานะ เดี๋ยวมา
เรื่องราวแห่งความรัก ครั้งหนึ่ง ที่เปลี่ยนด้วยรอยยิ้มและมีน้ำตาให้กับมัน หากเปรียบดังดวงดาวคงสวยงามประดับประดาด้วยเรื่องราวที่คิดถึง
ดีเนม
หากเปรียบดังฤดู กาลที่เหงาใจเธอคือลมที่
นี่เราวิ่งกลับบ้านมาทักเนมเลยเนี่ย
ร้อนให้อยู่ในทุกคราวที่ฉันเคยได้ฟ้องขอในวันที่ฝนพรำนั้นทำให้ฉันเปียกปอน
เค
โปรดจะ
ต่อไปจะได้คุยกันเยอะขึ้นสักที
ไป จากตรงนี้จากความทรงจำ
เดี๋ยววิ่งกลับไปหาใหม่นะ เดี๋ยวไปสอนต่อ
ฉัน เก็บ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่โปรดจะให้ฉันหายไป กับเวลา